มันต้องได้ออกเสียงว่าแม่เฒ่า
ออกเสียง
<laughs> มันต้องได้ออกเสียงอื้อๆเนาะ <laughs> พ่อเฒ่าสานคายวะ
อืม
สานคายหรือว่าสานไซ
ขาย
เออ
สร้างไข่สร้างไข่
สบายดีสบายดีท่านผู้ชม ต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวจันอีกเช่นเคยนะท่านผู้ชมเนาะ มื้อนี้บ่าวจันจะพาท่านผู้ชมเบิ่งวิถีชีวิต และก็การเป็นอยู่ของประชาชน ก็ท่านผู้ชมตอนนี้เราก็ได้เดินทางมาฮอดหมู่บ้านแล้วเนาะเป็นที่เรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมเนาะ นี่คือหมู่บ้าน บนเขาบนดอยนั่นท่านผู้ชมเนาะ ก็ถือว่าไกลสมควรเนาะท่านผู้ชมเนาะในการเดินทางมาเนาะ วิวงามขนาดเลย ว้าว นี่ท่านผู้ชม วิวงามขนาดเลยเนาะ เอาล่ะท่านผู้ชมตอนนี้เราก็เดินทางมาฮอดใจกลางของบ้านเรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมเนาะนี่เป็นบ้านหมกสุกเนาะท่านผู้ชมเนาะ นี่บ้านหมกสุกเมืองผาอุดมเนาะ ท่านผู้ชมเนาะ นี่บ้านหมกสุกเนาะ โอเคเนาะ ตอนนี้เราก็เดินทางฮอดบ้านหมกสุกเนาะ นี่ล่ะท่านผู้ชมเนาะนี่คือสัตว์เลี้ยงของคนบนดอยเนาะ ส่วนใหญ่เขาเจ้าจะ <clears throat> เลี้ยงแบ้เป็นส่วนหลายเนาะ เพราะว่าแบ้มันเป็นสัตว์เลี้ยงที่หากินแถวดอย ได้ง่ายเนาะ ສະບາຍດີພໍ່ເຖົ້າ
เออสวัสดี
ເຮັດຫຍັງຢູ່ <laughs> ອືມ ເຮັດໄຮ່ເຮັດເອີຍແລ້ວໝົດແຫຼະ
<laughs> อยู่ ยังอันน่ะยังเสียยัง
ເອີ
กาแต่หมู่พูด
ຖ້າບ້ານເຂົາເຈົ້າຊ່ວງນີ້ເຂົາເຈົ້າກໍຢູ່ບ້ານບໍ່
อยู่
ອືມ ຢ້ານເຂົາເຈົ້າບໍ່ຢູ່ ຢ້ານເຂົາໄປໄຮ່ໄປເອີຍບໍ່ຮູ້ ອັນນັ້ນເຂົາເຈົ້າກໍຢູ່ເນາະ
อยู่
ເອີ ຂໍຖ່າຍໄດ້ເດີພໍ່ເຖົ້າເດີ
เออได้เสียง
<laughs> ນີ້ນະທ່ານຜູ້ຊົມ ອັນນີ້ເປັນປະຊາຊົນແຖວ ປະຊາຊົນແຖວໝູ່ບ້ານເນາະ ໝູ່ບ້ານบนดอยอันนี้เนาะ
เทอีเดเทอีเด
ສະບາຍດີບັກຫຼ້າ ເຮັດຫຍັງຢູ່ຫັ້ນນ່ະ ອັນນັ້ນມັນໄມ້ແມ່ນຫຍັງອັນນັ້ນນ່ະ
ແມ່ເຖົ້າ ເປັນຫຍັງຄືວ່າຕ້ອງອອກສຽງຮຶບໆໆເດ້
ອວດ
ເມື່ອຍ
ອື ເຈັບກະເພາະແນ່ນີ້ ອວດເມື່ອຍ
ວ່າຫຼາຍຄົນທີ່ວ່າເຮັດຫຍັງຢູ່
ไทยไทยใหม่เดไทยใหม่
ພໍ່ເຖົ້າສານຂາຍຫວາ
อืม
ສານຂາຍຫຼືວ່າສານໃຊ້
ขาย
ເອີ
สานไทยสานไทย
ອືມ ໂອ້ ງາມເນາະ
หมดบ้านแม่นเฮาอันนี้สานผู้เดียวนั่น
ເນາະ ໝົດບ້ານມັນພໍ່ເຖົ້າສານຜູ້ດຽວຫວາ
อืม
ໂອ້
ทางนั้นก็บ่สร้าง
ໂອ້ ງາມເນາະ
ยังก็แม่นเราเฮ็ดโจรก็แม่นเราสานให้
ອັນມືໜຶ່ງສານແລ້ວອັນໜຶ່ງ
สานนี่
ອືມ
แล้ว
ແລ້ວອ່ະ ໂອ້
แล้วสานอันนี้ใส่ครอบนะ
ອືມ ຖ້າວ່າຂາຍເປັນໜ່ວຍນີ້ ໜ່ວຍໜຶ່ງປະມານເທົ່າໃດນີ້
นี่สาวหา
ໜ່ວຍໜຶ່ງຊາວຫ້າພັນ ໂອ້ ທ່ານຜູ້ຊົມເພິ່ນວ່າ ຖ້າວ່າຂາຍເປັນໜ່ວຍ ໜ່ວຍໜຶ່ງຊາວຫ້າພັນກີບວ່າຊັ້ນ
เออสานเริ่มต้นตั้งอันแล้วให้แล้วเริ่มต้นสานจนถึงนี้
ອືມ ໂອ້ ຄັກເວີຍ ເຂົາຊ່າງເຮັດເວີຍ ຕັກນ້ຳໄກບໍ່ນາງ ໄປຕັກນ້ຳໄກເຫรอ ອືມ ກໍຕຸກໄປຕັກນ້ຳ.
โอ้คักเนาะน้ำก๊อกเนาะ <laughs> อยู่บ้านเฮามีน้ำก๊อกใส่จักบ่อนน่ะ
มีเวลาบ่ได้เป็น หนึ่งสอง
อ๋อ
สามสี่ห้าห้าหก
ช่วงนี้น้ำบ่ขาดเนาะช่วงนี้เนาะ
มีบ่เดียวแล้วบ่ครับ
น่ะ อืม
อันนี้ครับมัน
อืม สบายแล้วมาเฒ่า <laughs> อืม อืม นี่นะท่านผู้ชมเนาะนี่เป็น เป็นเฮือนเป็นบ้านของประชาชนแถวดอยแถวนี้เนาะ เขาเจ้าใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายท่านผู้ชมเนาะแบบสบายๆอยู่กินแบบธรรมชาติ
วัดไม่เสร็จ
เอา เอาให้หมูกินบ่แม่เฒ่า
อืมมันมีหมูแหละจุก
อืม
เวลาเพิ่นตำไปแล้วก็เพิ่นก็สิมาฟัดนะพี่เนาะ
เอาเอาแกบไปให้หมูเนาะ
แล้วก็สัตว์เลี้ยงของมันก็สิมาหุ้มแบบนี้แหละพี่เนาะ
แล้วก็ฟัดเอาแกบให้หมูเนาะ
อาศัยกินแกบกินห้ำ คือบ่เอาห้ำไว้แม่เฒ่า
หลังจากที่ตำแล้วเพิ่นก็สิมาฟัดเนาะ ฟัดให้หัวแกบหัวห้ำออก สำหรับแกบสำหรับห้ำก็ฟัดลงมาเนาะมีอ่า ตัวหมูเนาะมีตัวหมูตัวสัตว์ก็มาเล็มกินเนาะ
เฮาฟัดไปแบบแบบนี้แล้วเฮาก็จังเอาไปตำอีกบัดนึงอ่ะ
อืม ตำผัดตำผัดแหละ
อ๋อ อืมตำแล้วไปฟัดจนกว่ามันจะร้อนบ่เนาะ
อืม
อืมโอ้
สามเสือจะเลี้ยวเนี่ยผัดสามเสือ
อืม เนาะท่านผู้ชมเนาะก่อนจะได้ข้าวสารกินก็บ่แม่นของง่ายเนาะ
วันวันวัน มามา มาตาตาเกะเลย เอ้ย อะไร
ไม่สิ
แล้วก็นำมาตำอีกบัดนึงแม่เนาะ
อืม น้ำน้องเลยปวดไอ้โถ่ไอ้อวด
อืม
บ่น้ำก็ได้จัดเอาน้ำฟองเลยก็ได้
อ๋อ ມັນຕ້ອງໄດ້ອອກສຽງมาแม่เฒ่า
โอ้ยัง
<laughs> มันต้องได้ออกเสียงอื้อๆเนาะ <laughs>
มันบ่ออกเสียงมันบ่มีแรง
โอ้คือจิเมื่อยหลายเนาะใช้แรงสมควรเด้เนาะ
เมื่อยแม่เฒ่าเจ็บกระเพาะสิ
อืม
สี่ห้าวันไปห้องหมอมันมีเงิน
ให้ข้อยช่วยบ่แม่เฒ่าบ่มามาข้อยช่วยมา มาข้อยช่วยมาแม่เฒ่ามา
อืมช่วยลูกเออ
ทดลองมึงเด้อ ทดลองเนาะทดลองทดลองท่านผู้ชมเอ้าฮึบโอ้หนักว่ะ
อืมหนัก
เออต้องมันต้องได้ออกเสียงเนาะแม่เฒ่าเนาะ
เอออดเสียงมันหนักอวด
เออออกออกมาออกเสียงก็ออกเสียงมาโอ้
ตำแอร์
ฮึฮึฮึโอ้เหือแตกเลย
เจอตำเนี่ยว่าน้ำเหือออกแตก
อืม
ก็ถือว่าโอเคได้เนาะ
คือเฮาดำสมูสมูมันจะได้
เดี๋ยวเดี๋ยวจับอีกจับอีกจับอีกจับวาง
วางลงเลย
ก่อนอันน่ะก่อนจะแลกกระโดดมาไหมเฒ่า
มันมันบัดในตำเดียวก็แล้ว
ตัวตำแล้วมันกระเด็ก
โอ้
ยากเนาะตำแล้วมันกระเด็กเนาะ
เออสมูความ ความคนทุกข์มันนี่ไปเฮ็ดให้เสียให้เสียหญ้าอีเพิ่นฮอดแล้วก็ตำเข้าไปตักน้ำยังบ่มีน้ำกับ
นี่อีกับจุอีนี่อืม อืม มืดก็ตามเข้า
ก่อนจะได้
บ้านอยู่นี่ก็ไปตักน้ำห้วยอยู่เพิ่น
ก่อนจะได้อันก่อนจะได้เข้ามานึงก็ถือว่าสมควรนะหนู
อืมเดี๋ยวนี้เขาพัฒนาผู้มีเงินมีคำผู้มี
อืมพัฒนาหลายพัฒนาคนมีเงินมีกันน้ำพุทุกอย่างอะไม่พัฒนา
อ่านะท่านผู้ชมเนาะหลังจากที่บ่าวจันได้ไปถ่ายคลิปมาแล้วก็ถือว่าป้าซบบ่เข้าข้างนะท่านผู้ชมเนาะก็ถือว่าเจอฝนตกหนักหลายพอสมควรเนาะถือว่าเปียกหมดนี่ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะได้จบไว้เพียงส่ำนี้แล้วก็จึงได้อำลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมท่านผู้ชมกดไลค์กดติดตามและกด Subscribe ให้ทางบ่าวจันเด้อสำหรับท่านนี้ขอลาท่านผู้ชมไปสำบายดี